อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโทรศัพท์อ่ายี่ห้อของ DTAC นะครับ จะเป็นรุ่น DTAC PHONE S1 ตัวนี้จะเป็นตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับของค่าย DTAC ตัวนี้ก็จะหน้าจอขนาด สี่ นิ้วรองรับ สี่จี ได้ ซี พี ยู มาด้วยระบบ Quad Core นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ กิก กล้องหลังนี้ก็ ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล อ่า ตัวนี้พร้อมไฟ แอล อี ดี แฟลชหน้าหลังเลย เช่นเคยครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับค่าโทรฟรีมาให้เราด้วย อ่า ตัวเครื่องตัวนี้รับประกันทั้งหมด สิบห้า เดือนนะครับ ถ้าเป็นของค่าย DTAC จะมีค่าโทรฟรีมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท ที่มันมีมาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเดือนละ สองร้อย บาท รวมกันนี่คือว่า สอง กิกครับผม ไลน์ Facebook นาน สิบ เดือน โอเค สเปคคร่าวๆเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง เปิดเครื่องมาก่อนเลย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้จะเป็นสีบอลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติก ดีไซน์โค้งๆ จะไม่มีเหลี่ยมเลย ด้านในตัวเครื่องมาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นจะเป็น แซด ที อี Base เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งหมด สอง ซิมการ์ดด้วยกัน อ่า ซิมหนึ่งจะเป็น อ่า ซิมไมโครนะครับ ซิมสองก็จะเป็นซิมใหญ่ ช่อง Memory Card ก็จะใส่อยู่ด้านนี้ ส่วนอุปกรณ์ที่มันมาพร้อมกับตัวเครื่อง ตัวนี้ ก็จะมี ซิลิโคนเคสมาให้หนึ่งชิ้น แล้วก็ฟิล์มกันรอย คู่มืออยู่ด้านล่าง แบตเตอรี่อยู่ไหนเอ่ย แบตเตอรี่ ด้านในก็จะมีพวกสายชาร์จ สาย Data ครับผม อ๋อ แบตอยู่นี่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวชาร์จนะครับอยู่ในกล่องนี้ ก็จะมีสาย Data Small Talk อยู่ข้างใน จะลองมาใส่แบตดูกันเลย สเปคเจ้าคร่าวคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะ สอง จี ได้ทุกระบบ แล้วก็ สาม จี ตัวนี้ก็จะเป็นของ แปดร้อยห้าสิบ กับ สองพันหนึ่ง สี่ จี ก็จะเป็นของ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สองพันหนึ่ง นะครับ หน้าจอขนาด สี่ นิ้วความละเอียดอยู่ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ หน่วยประมวลผลก็จะเป็นของระบบ Quad Core หนึ่งจุดศูนย์ กิก หกสิบสี่ บิตนะครับ ตัวนี้ แรมตัวนี้ก็โอเคเลยครับ แรมมา หนึ่ง กิก รอม แปด กิกด้วยกัน ตัวนี้ก็สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดก็ สามสิบสอง กิก กล้องหน้าห้า กล้องหลัง ห้า ล้าน กล้องหน้า สอง ล้านนะครับ มาพร้อมกับ แอล อี ดี แฟลชทั้งหน้าทั้งหลังเลย การเชื่อมต่อก็บลูทูธ สี่จุดศูนย์ แบตเตอรี่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับ ระบบปฏิบัติการ Android ก็ ห้าจุดหนึ่ง รองรับการใช้งาน สอง ซิมการ์ดด้วยกัน มาดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ครับ อืม อ่า แอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับตัวเครื่องก็จะมีพวก เอ่อ ไลน์ Facebook WhatsApp Viber ก็คือว่ามาให้ค่อนข้างเยอะ พวกแอปบันเทิงก็จะมี อ่า แอปที่เกี่ยวกับพวก DTAC อืม DTAC Pay DTAC Music อะไรพวกนี้ อืม ต่อไปก็จะเป็น อ่า พวกเครื่องมือ ก็จะมีพวก Clean Master พวกโปรแกรมทำความสะอาด พวกล้างไวรัสอะไรพวกเนี้ยแหละครับ ที่มีมาพร้อมกับตัวเครื่อง อ่า ต่อไปเมนูด้านในก็จะมี เอ่อ พวกปฏิทิน เครื่องคิดเลข ตัวจัดการไฟล์อะไรทั่วไปครับ ที่มันมาพร้อมกับตัวเครื่อง มาดูที่กล้องกันก่อนเลย กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซล ห้า ล้านพิกเซลขนาดไหน เดี๋ยวผมลองถ่ายดูก่อนละกัน อ่ะ ถ่ายออกมาแล้วมาดูกันครับ นี่คือความละเอียดของกล้อง ห้า ล้านพิกเซล ผมถ่ายกล่องตัว DTAC เอส วัน ตัวนี้แหละ ตัวนี้ในความรู้สึกของผมก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ธรรมดา สำหรับ ห้า ล้านตัวนี้ เดี๋ยวลองถ่าย แก้วน้ำกันบ้าง เมื่อตะกี้มันถ่ายพลาสติกอาจจะมีพวกแสงหุ้ม ก็ธรรมดาครับ ถ่ายแก้วน้ำพลาสติกก็ยังเหมือนเดิม ตัวนี้รู้สึกว่าธรรมดามาก ถ้าอย่างนั้นมาขอดูกล้องหน้ากันก่อนเลย กล้องหน้า สองล้านพิกเซลก็ ธรรมดาอีกเช่นเคยครับ ตรงนี้ก็ก็จะมีพวกโหมดหน้าสวยอะไรพวกเนี้ย สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบสายชาร์จแบตก่อน เพราะว่าแบตเตอรี่นี้อ่อนแล้ว ขึ้นเกือบจะหมดอยู่แล้วครับ หมวดกล้องนะครับ มาดูว่ากล้องหน้าเป็นยังไง กล้องหน้าก็ ธรรมดาครับ จะว่าชัดก็ไม่ชัดเท่าไหร่ <laughs> ก็จะมีหมวดชูสองนิ้ว ก็คือว่าเอาไว้เวลาถ่ายที่แบบไม่ต้องการให้เห็นแขนเรา อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแฟลชระบบเปิด แล้วก็ปิดแล้วก็อัตโนมัติ ตรงนี้ก็จะเป็น หมวด ถ่าย ภาพต่อเนื่อง อ่า ที่มันมีมาให้เราอย่างนี้ในภาพนะครับ เลื่อนไปทางซ้ายของวัตถุแล้วเริ่มถ่าย อ่ะ ลองดูกับเขาหน่อย กดถ่ายก่อนแล้วค่อยเลื่อน ผมไปเลื่อนก่อนเมื่อกี้ บันทึกเรียบร้อย อ่ะ มาดูภาพเมื่อกี้ที่ผมลองถ่ายกัน มันเบลอมากครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเขย่ามือผม อ่ะ ขออนุญาตลองอีกทีแล้วกัน อ่ะ บันทึกแล้ว ดูซิว่ามันจะเบลออยู่ไหม ก็ ไม่ค่อยเบลอมากครับ แต่ก็มันทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ภาพมันไม่มีความคมเลยครับ มันไม่เหมือนพวกยี่ห้อที่ผมเคยทำรีวิวไป มาดูที่ เมนูการตั้งค่ากันบ้าง ก็จะคล้ายๆกับ ยี่ห้ออื่นครับ คล้ายๆพวกเราทั่วไป เพราะว่าเวอร์ชัน Android ก็ ห้าจุดหนึ่ง เหมือนกัน พวก Wi-Fi เมนูก็แทบจะเหมือนกันเลย อ่า บลูทูธ ตัวนี้ เอาไว้เชื่อมต่อหูฟังแล้วก็พวกอุปกรณ์ลำโพงอะไรพวกนี้ครับ ซิมการ์ดก็สามารถใส่ได้ทั้งหมด สอง ซิมการ์ดครับ โหมดเพิ่มเติมก็จะมีเกี่ยวกับพวกการใช้งานโหมดเครื่องบิน หรือว่าจะใช้เป็นตัวปล่อยสัญญาณ hotspot ก็ได้ ตัวนี้ การตั้งค่าปุ่มที่ตัวเครื่องก็จะเป็น อ่า รุ่นนี้จะมีการตั้งค่าอยู่ปุ่มด้านล่าง สาม ปุ่มนะครับ ที่คล้ายๆแบบพวกปุ่ม home อะไรพวกเนี้ย สามารถตั้งค่าได้ว่าจะเอาเป็นตัวไหนสลับกันยังไงได้ มีให้เลือก สอง แบบ การใช้ท่าทางและการเคลื่อนไหว อันนี้ก็คือว่าการวาดท่าทางเพื่อเข้า แอปพลิเคชัน จะแบบว่าคลิกหน้าจอ สอง ครั้งสว่าง อ่า ไหนลองดูซิคลิกหน้าจอ สอง ครั้งสว่าง ปิดไปก่อน หนึ่ง สอง โอเค เหมือน <laughs> โทรศัพท์จะเป็น อ่า ขีดขึ้น ชูโลม ขีดลง อ่ะ ไหนดูก่อน โทรศัพท์ขีดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่มี ก็ยังไม่มี อ่ะ ขีดลง อ๋อ ขีดลงนี่คือเป็นอะไร เป็นโทร อ๋อ มันต้องขีดลงครับ เอา เอาเข้าไปชูโลม ไหนลองเปิดเป็นเพลงดิอ่ะ อ่ะ อ่า ไม่ใช่ เป็นด้านนี้อ่ะ โอเค เป็นเพลง อืม เพลงนี่ก็ต้อง อ๋อ ปลายมันก็คือว่า อันเล็กจะเป็นปลาย อ่า ข้อความ ข้อความจะต้องมาลากด้านนี้ อ่า โอเค <laughs> กว่าจะได้ กล้องนี้เป็นวงกลม โอเคอ่ะ เราลองดูก่อน กล้องเป็นวงกลม โอเค มือผมอาจจะยังยังไม่แม่นเองครับ อีกอย่างก็มันก็ทั้งชาร์จด้วย บางทีก็ระบบพวกทัชสกรีนอาจจะมีเพี้ยนๆบ้าง เพราะว่ากำลังชาร์จอยู่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นหน้าแรกตัวนี้เมนู โหมดใช้งานง่าย เป็นบวกไอคอน การแสดงผล ตรงนี้ก็จะมีการปรับแต่งการแสดงผลได้ดีที่สุด ตรงนี้คืออะไร คงไม่ได้ใช้ Wallpaper ภาพเคลื่อนไหว ก็ทั่วไปครับ มีเหมือนกันทุกเครื่องเลยกับ Android ห้าจุดหนึ่ง Gallery ก็จะเป็นรูปภาพที่ถ่ายเมื่อกี้ ระดับความสว่าง ตรงนี้ก็เลือกปรับได้ สว่างน้อย แสงน้อยก็ประหยัดแบต โอเค สว่างมากก็เปลืองแบต เช่นกัน ต่อไปก็จะเป็นปรับแสงอัตโนมัติ หรือว่าจะเป็นสลีปหน้าจอ ก็คือภาพพักหน้าจอครับ ให้มันมืดไป สิบห้า วิ สามสิบ วิ หนึ่ง วิ อะไรพวกนี้ Day Cream Daydream อันนี้ก็เป็นพวกนาฬิกา พวกกรอบรูป พวกรูปภาพอะไรพวกนี้ครับ ให้เราเลือกสีสัน ขนาดตัวอักษร มีให้เลือกเล็ก ปกติ ใหญ่ ใหญ่มาก ลองดูว่าใครจะชอบขนาดไหน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เสียงและการแจ้งเตือน ตรงนี้มาดูกันว่าเสียงเป็นยังไง ระดับเสียงเรียกเข้า เสียงเรียกเข้ามีอันไหนบ้าง มาดูกัน เสียงก็ถือว่าลำโพงดังดีอยู่นะครับ ดังดีมาก เสียงดังฟังชัดดี ส่วนใครจะชอบเสียงอะไรก็ไปลองไปเลือกกันเอา อ่า มาดูที่เก็บข้อมูลกันบ้าง ตรงนี้ก็พื้นที่ทั้งหมดจะมีอยู่ แปด กิกนะครับ ที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง อ่า ระบบมันก็จะใช้ไปส่วนหนึ่งแล้วแหละ ก็จะเหลือพื้นที่ประมาณ สี่ กิกกว่าๆ อ่า แต่เราก็สามารถใส่ Memory Card เพิ่มเติมได้ถึง สามสิบสอง กิกนะครับ ถ้าใครต้องการใช้งานพื้นที่เพิ่ม แอปพลิเคชันตรงนี้ก็ดูกัน เป็นแอปที่มีมาพร้อมกับตัวเครื่องครับพวกนี้ อ่า มีทั้งหมดหลายๆอัน ถ้าเราโหลดแอปมาแล้วไม่ชอบแอปไหน เราจิ้มไปที่แอปนั้นเลย มันก็จะมีให้เราถอนการติดตั้ง สรุปง่ายๆคือว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็เอาไว้สำหรับการถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้งาน แต่จะเพิ่มพื้นที่ในตัวเครื่องก็ต้องเข้ามาที่แอปนี้เลยครับ ตำแหน่ง ตำแหน่งก็เอาไว้บอกอ่า เวลาที่เราเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอยากจะแชร์ที่อยู่แชร์ตำแหน่งให้คนอื่นเขารู้ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ต้องเปิดตัวนี้แหละอ่า ตัวตำแหน่งตรงนี้ ความปลอดภัยตรงนี้ก็เอาไว้อ่าสำหรับการตั้งค่าล็อกหน้าจอครับพวกนี้มีแบบรูปแบบแบบพินแบบรหัสผ่านก็แล้วแต่เราจะเลือกเลย มีหลายแบบ อ่า ลองเลือกกันใช้กันดู ต่อไป การอนุญาต การติดตั้งไฟล์ เอ พี เค ก็คือว่า ไม่รู้จักแหล่งที่มาตรงนี้ให้เรากดเปิดไป เวลาที่เราโหลดแอปมาจากแหล่งที่ไม่ใช่ Play Store โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตเว็บนั้นเว็บนี้มันก็จะมาเป็นแบบไฟล์ เอ พี เค ให้เรานะครับ ถ้าเราไม่เปิดไม่รู้จักที่มาตรงเนี้ยก็ไม่สามารถติดตั้งแอปพวกนี้ได้แต่ว่าแอปที่โหลดมาโดยที่ไม่ได้มาจากแหล่ง Play Store ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงอาจจะมีพวกไวรัสอะไรแฝงอยู่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง บัญชีตรงนี้ก็หมายถึงว่าการเพิ่มบัญชีที่จะเข้าใช้งานเกี่ยวกับพวก Play Store พวก Google อะไรทั้งหลาย ที่เกี่ยวกับระบบของเขาเนี่ยจะต้องเป็น Play Store เอ่อจะต้องเป็นนามสกุลของ Gmail เท่านั้นนะครับ ภาษาและการป้อนข้อมูลตรงนี้ก็มีให้เลือกมากมายไทยอินโดลาวมาเลเซียอังกฤษ เลือกได้ แป้นพิมพ์ก็เหมือนเช่นเคยครับ ในตัวเครื่องก็อาจจะมีมาแค่ สองสาม แป้นพิมพ์ในแต่ละรุ่น แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบพวกแป้นที่มันมาพร้อมเครื่องก็สามารถโหลดได้ Play Store มีเยอะแยะมากมายครับ ข้อมูลสำรองและการรีเซ็ต ตรงนี้ก็ ในกรณีที่เครื่องมันแฮงก์มันรวนมันช้า เราอยากจะรีเซ็ตเครื่อง เราก็มาเปิดตรงนี้เลยสำรองข้อมูลของฉันมันจะเก็บข้อมูลของเราแล้วก็คืนค่าให้เราอัตโนมัติ เนี่ยครับแล้วก็กดรีเซ็ตข้อมูลมันค่าเริ่มต้นแล้วก็กดรีเซ็ตโทรศัพท์เลย เนี่ยตรงเนี้ย ครับผม เครื่องก็จะเหมือนออกจากโรงงานนะครับล้างข้อมูลใหม่หมดพวกอาการแห้งๆมันก็จะหายไปด้วย ต่อไปก็จะเป็น เวลาและวันที่ตรงนี้ อันนี้เป็นเขตเวลาอัตโนมัตินะครับมันจะตั้งไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแต่เราต้องเลือกให้ถูกเองนะ หรือว่าถ้าใครอยากจะตั้งเองก็มาที่วันที่เวลาเลือกปิดไปมันก็จะสามารถตั้งวันที่ได้ นะครับ อืมตั้งเวลาได้ อ่า กำหนดเวลาเปิดปิดก็อยากจะให้เครื่องเปิดตอนไหนปิดตอนไหนก็มาตั้งค่าเอาการเข้าถึงก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอ่าช่วยเหลือ อ่าพวก หมวดคนพิการอะไรพวกนี้ครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ก็จะเป็นการบอกหมายเลขรุ่น ชื่อ DTAC DTAC Phone S วัน ชื่อรุ่น ZTE Blade เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เวอร์ชัน Android ห้าจุดหนึ่ง ครับ ทีนี้ นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับว่าถามว่าคุ้มไหมกับราคา สองพัน กว่าบาท ที่รองรับ สี่จี อ่า หน้าร้านก็น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรุ่นนี้ ถามว่าคุ้มไหมก็กลางๆครับธรรมดาเพราะว่าเรื่องของกล้องที่มันทำออกมาเนี่ยมันยังทำออกมาได้ไม่ดีอะครับ กล้องนี้ธรรมดามากสำหรับห้าล้านถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ยก็คือว่ายังห่างจากยี่ห้ออื่นอีกเยอะเลย กล้องออกจะมืดไปนิดนึงกล้องหน้านี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ทำออกมาได้ธรรมดามากยังไม่เป็นจุดสนใจที่จะทำให้ซื้อได้ โดยเฉพาะหน้าจอที่มันมาสี่นิ้ว ตัวเนี้ยมันยังถือว่าน้อยไปถ้าเทียบกับแบรนด์อื่น ก็แล้วแต่คนชอบครับบางคนเขาอาจจะชอบรูปทรงเขาก็อาจจะไม่ดูกล้องดูอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คนจะชอบกันไป อ่ารีวิวกันมาแบบ เป็นกลางๆ <laughs> ครับผมก็เผื่อเป็นตัวเลือกให้อีก คนที่ชื่นชอบแบรนด์นี้ก็แล้วกันนะครับลองเลือกลองใช้กันดู แต่จุดเด่นที่มันมาแทนก็คือว่ามันมีแฟลชหน้าแล้วก็แฟลชหลังที่เป็น แอล อี ดี ก็ทดแทนกันไปกับเรื่องของขนาด ความละเอียดของกล้องหรือว่าหน้าจอที่มันมีขนาดเล็กครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ review เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ